JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกันกับคุณนัทอีกแล้วค่ะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ สำหรับในครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้ทบทวนความรู้กันไปในเรื่องดาวบนฟ้านั่นเองค่ะซึ่งทำให้เราได้ทราบว่าบนท้องฟ้าของเรานะคะมีดาวเคราะห์มากมายหลากหลายดวงเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะคะหรือว่าดวงดาวรวมไปถึงโลกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับในครั้งนี้นะคะคุณนัทก็จะมาทบทวนความรู้ให้นักเรียนเช่นเคยค่ะ แต่สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะเด็กๆจะพิเศษกว่าคลิปวิดีโออื่นๆค่ะเพราะว่าจะเป็นการสรุปความรู้นะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่4ทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบทที่1ในเรื่องหินนะคะจนกระทั่งถึงบทที่2เรื่องดาวบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาสาระความรู้นะคะที่เราจะมาสรุปกันในวันนี้นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องโลกและท้องฟ้าของเราทั้งหมดเลยค่ะเด็กๆซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่4ของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด2บทนั่นเองค่ะซึ่งบทที่1นะคะก็จะเป็นในเรื่องหินเนาะซึ่งเราได้ทบทวนความรู้กันไปในคลิปวิดีโอในสัปดาห์แรกเลยนะคะ ซึ่งบทที่2ค่ะก็จะเป็นในเรื่องดาวบนท้องฟ้าค่ะเด็กๆในบทที่2นี้นะคะคุณนายก็จะทำคลิปวิดีโอสอนเด็กๆทั้งหมด2คลิปค่ะนั่นก็คือเรื่องดาวบนท้องฟ้าและก็การเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปความรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะทั้ง2บทเลยนะคะ สำหรับบทแรกนะคะที่เราจะมาสรุปกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือบทที่1ในเรื่องหินนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียนว่าในเรื่องหินเนี่ยนะคะที่เราเรียนมาเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เด็กๆคะพร้อมกันหรือยังคะเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ในบทที่1เรื่องหินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อแรกกันก่อนค่ะนั่นก็คือแหล่งหินนะคะ ซึ่งในหัวข้อแรกเนี่ยเราจะมาดูกันซิว่าหินเนี่ยสามารถพบได้ที่ใดได้บ้างนะคะเด็กๆเขาบอกว่าหินนะคะเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปตามพื้นโลกเลย เช่นบนบกนะคะ ในแม่น้ำหรือว่าในทะเลเป็นต้นนะคะ อันนี้เราสามารถสังเกตได้เองเลยค่ะเด็กๆ เวลาที่นักเรียนนะคะไปเที่ยวน้ำตกนะคะ นักเรียนก็จะพบ เห็นหินหลากหลายชนิดเลยนะคะ ตรงแหล่งน้ำเนาะ แล้วก็ในทะเลนะคะ เวลาที่นักเรียนไปเที่ยวทะเลตามชายหาดนะคะ เขาก็จะมีโขดหินใหญ่ๆนะคะ หรือว่าโขดหินเล็ก หลากหลายลักษณะเต็มไปหมดเลยนะคะ รวมไปถึงในแม่น้ำค่ะนักเรียน ในแม่น้ำบางพื้นที่นะคะ เขาก็จะมี แหล่งหินนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นหินตะกอนหินชั้นนะคะ ก็แล้วแต่บางที่นะคะที่มีความแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือที่มาของแหล่งหินนะคะ ต่อมาค่ะ หินนะคะสามารถพบได้ทั่วไปเลยในธรรมชาติ แล้วก็มีลักษณะภายนอกที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ ก็เช่นสีค่ะ รูปร่างนะคะ รูปร่างรูปทรง หรือว่าเนื้อหินนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่ง3ลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะภายนอกที่เราสามารถสังเกตได้เองเลย เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ เผื่อคุณแนทออกข้อสอบนะคะ ซึ่งสีเนี่ยเราสามารถสังเกตให้เห็นด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ สีของหินเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายสีเลยค่ะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สี ดำ สีแดงนะคะ ล้วนมีหลากหลายสีเลย ต่อมารูปทรงค่ะ รูปทรงของเขานะคะ ก็มีมากมายหลากหลายรูปทรงเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทรงกลมนะคะ วงรี ทรงเหลี่ยมนะคะ หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อมาเนื้อหินค่ะ เนื้อหินของหินแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อหินนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เนื้อหินบางชนิดนะคะ อาจจะมีเนื้อหินที่ละเอียด บางชนิดอาจจะมีเนื้อหินที่หยาบนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของหินนะคะ ที่เราสามารถสังเกตได้ ซึ่งคุณแนทได้อธิบายให้นักเรียนฟังไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด3ลักษณะเนาะ นั่นก็คือสีรูปทรงแล้วก็เนื้อหินนะคะ เด็กๆจำให้ได้นะคะ เพราะว่าคุณแนทก็จะออกข้อสอบด้วยนะคะ บางครั้งคุณแนทอาจจะถามว่าลักษณะของหินที่เราสามารถสังเกตได้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแค่3ลักษณะ ดังนี้นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ หินแต่ละก้อนนะคะ จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถสังเกตได้เนาะ ก็เช่นสีของหินนะคะ เนื้อของหิน ความแข็งของหิน น้ำหนักของหิน ลวดลายของหินเป็นต้นนะคะ นักเรียนจำไว้เลยค่ะว่าหินแต่ละก้อนนะคะ เขาจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ ซึ่งในความแข็งของหินเนี่ย คุณแนทจะทบทวนให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงนะคะ เผื่อว่านักเรียนคนไหนยังจำไม่ได้เนาะ การที่เรานะคะจะสังเกตความแข็งแรงของหิน หรือว่าจะทดสอบความแข็งแรงของหินนะคะ เราก็จะมีวิธีการนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำหินนะคะทั้งสองก้อนมาถูกันนะคะนักเรียน ถ้าสมมุติว่าหินก้อนไหนไม่เกิดรอย แสดงว่าหินก้อนนั้นนะคะมีความแข็งแรงเนาะ เราจะแยกเป็นหินก้อนที่1กับหินก้อนที่2นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไม่เข้าใจเนาะ ถ้าสมมุติว่าเอาหินก้อนที่1และหินก้อนที่2เนี่ยมาถูกันนะคะ แล้วหินก้อนที่2เนี่ยเขาไม่เกิดรอย แสดงว่าหินก้อนที่2นะคะเขามีความแข็งแรงมากกว่าหินก้อนที่1นั่นเองเนาะ ถ้าถูมาแล้วแล้วหินก้อนที่1เป็นรอยนะคะ จำไว้เลยค่ะ ถ้าหินก้อนไหนเป็นรอยนะคะ แสดงว่าหินก้อนนั้นนะคะ ไม่มีความแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งหินที่พบในแต่ละพื้นที่เนี่ย เขาก็อาจจะมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน หรือว่ามีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในก้อนหินนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแร่ธาตุเนาะ พวก สารต่างๆนะคะ ที่อยู่ภายในก้อนหินนะคะ ดังนั้นหินแต่ละชนิดเนี่ย เขาอาจจะมีสีเหมือนกันนะคะ ลักษณะบางอย่างอาจจะมีลวดลายที่เหมือนกัน แต่ว่าความแข็งแรงนะคะ หรือว่ารูปทรงของเขาเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เด็กๆคะ หลังจากที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอตอนต้นคลิป คุณนายก็ได้สรุปความรู้นะคะ เกี่ยวกับ แหล่งที่มาของหินนะคะ หรือว่าลักษณะของหินที่เราสามารถสังเกตได้กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ในเรื่องหินกันทั้งหมดนะคะ เด็กๆ หินเนี่ยมีลักษณะภายนอกนะคะ ที่เราสามารถสังเกตได้ ก็เช่นสีรูปร่างเนื้อหินเป็นต้นค่ะ ซึ่งหินแต่ละก้อนนะคะ อาจจะมีลักษณะที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันก็ได้นะคะ นี่ก็คือการสรุปความรู้นะคะ ในเรื่องหินโดยรวมเนาะ ซึ่งก็จะมีออกในข้อสอบนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้สรุปความรู้นะคะ ในบทที่1เรื่องหินกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ในบทที่2เรื่องดาวบนท้องฟ้ากันนะคะเด็กๆ ซึ่งในการสรุปความรู้ในบทที่2เรื่องดาวบนท้องฟ้านี้นะคะ คุณแอก็จะแบ่งการสรุปเป็น2หัวข้อค่ะ นั่นก็คือหัวข้อในเรื่องดาวบนท้องฟ้านะคะ แล้วก็หัวข้อการเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองหัวข้อนี้นะคะ คุณแอก็จะออกข้อสอบปลายภาคหมดเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปความรู้ในบทที่2กันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาความรู้นะคะในบทที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องโลกและท้องฟ้าของเรานะคะเขาบอกว่าโลกที่เราอาศัยอยู่เป็นดาวดวงหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายผลส้มหรือว่าคล้ายทรงกลมนั่นเองค่ะหากเปรียบโลกเป็นบ้านของเราแล้วนะคะเมื่อเรามองผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของบ้านเราออกไปเนี่ย เราก็จะมองเห็นเพื่อนบ้านของเราเป็นดาวต่างๆอยู่บนท้องฟ้ามากมายเลยค่ะเด็กๆ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะดาวบนท้องฟ้านะคะที่เรามองเห็น กันเป็นประจำอยู่ทุกวันนั่นเองนะคะอันดับแรกเลยค่ะนักเรียนสำคัญมากนะคะนั่นก็คือโลกของเรานั่นเองค่ะซึ่งโลกของเรานะคะก็เป็นดาวเคราะห์ชนิดหนึ่งเนาะที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่3นะคะ ต่อมาค่ะดวงอาทิตย์นะคะเด็กๆซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลเลยนะคะแล้วก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหมดนะลูกนะดวงอาทิตย์นะคะมีขนาดที่ใหญ่มากนะคะซึ่ง ห่างไกลกับโลกเรานะคะโลกของเราเนี่ยห่างไกลกับดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่3นั่นเอง ต่อมาค่ะดวงจันทร์นะคะเด็กๆดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าโลกของเรานะคะซึ่งดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะเป็นบริวารของโลกของเรานั่นเอง ลักษณะของผิวในดวงจันทร์นะคะเด็กๆดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะผิวที่ขรุขระนะคะมนุษย์เนี่ยไม่สามารถไปอาศัยอยู่ในดวงจันทร์ได้เลยนะคะแล้วก็มีหลุมอุกกาบาตมากมายเต็มไปหมดเลย ต่อมาค่ะดาวเคราะห์ชนิดสุดท้ายนะคะที่เราจะมาสรุปความรู้กันนั่นก็คือ ดาวนั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งดาวนะคะเราก็มองเห็นบนท้องฟ้าในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะซึ่งดาวบางดวงเนี่ย ก็จะมีแสงสว่างในตัวเองค่ะแล้วก็บางดวงเนี่ยก็จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะลักษณะของดาวนะคะเขาก็จะมีลักษณะที่เป็น วงกลมนะคะเป็นทรงกลมเล็กๆแบบนี้นะคะกระจายอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะคะดาวฤกษ์บางดวงนะคะเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่เนาะบางดวงก็จะมีขนาดที่เล็กค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะดาวแต่ละดวงนะคะเขาจะมีขนาดที่เล็กแล้วก็ใหญ่แตกต่างกันนะคะเด็กๆถึงแม้ว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่เป็นทรงกลมใช่ไหมคะเหมือนกันแต่ว่าขนาดของเขานะคะแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีขนาดที่เล็กใหญ่แตกต่างกันค่ะเช่นดวงอาทิตย์คุณนายก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะต่อมาค่ะโลกของเรานะคะซึ่งมี ขนาดที่เล็กกว่าดวงอาทิตย์นะคะ แต่ว่าใหญ่กว่าดวงจันทร์นั่นเอง แต่ว่าลักษณะของโลกของเรานะคะ ก็จะเป็นทรงกลมคล้ายผลส้มเหมือนกับดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นั่นเอง ต่อมาค่ะ ดาวเคราะห์ชนิดสุดท้ายนะคะ ที่คุณแนทเอามาเปรียบเทียบให้เด็กๆได้ดูนั่นก็คือดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์นะคะ เขาก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าโลกและก็เล็กกว่าดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แต่ว่าลักษณะของเขาก็จะคล้ายกับโลกและก็ดวงอาทิตย์เลย นั่นก็คือมีลักษณะเป็นทรงกลมคล้ายผลส้มเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้นะคะ เกี่ยวกับดวงอาทิตย์กันค่ะเด็กๆ ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเรานะคะ มีลักษณะเป็นทรงกลม ดวงอาทิตย์นะคะ เขาก็ยังให้แสงสว่างแล้วก็พลังงานความร้อนมาสู่โลกของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งดวงอาทิตย์นะคะ คุณแอนก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลเลยนะคะ ต่อมาค่ะโลกนะคะ โลกของเรานั่นเอง ซึ่งโลกของเรานะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งค่ะ เป็นบริวารของดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่3นะคะ โลกของเราเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะคล้ายลูกหินทรงกลมค่ะ เขาจะใช้เวลาหมุนรอบตัวเองนะคะ โดยการใช้เวลา 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนะคะ เวลาที่เขาหมุนนะคะ เด็กๆเขาจะหมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการสรุปใจความนะคะในเรื่องโลกของเรานั่นเอง ต่อมาค่ะ ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะเป็นบริวารของโลกนะคะ ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเลย ดวงจันทร์เขาจะมีลักษณะเป็นทรงกลมผิวขรุขระนะคะ ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะมีขนาดเล็กกว่าโลก 3 เท่าเลยค่ะเด็กๆ คุณแม่เคยบอกเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วว่าการที่เรามองเห็นดวงจันทร์บนท้องฟ้าได้เนี่ย เห็นที่เป็นแสงนวลๆสีเหลืองนะคะ ก็เนื่องมาจากแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ สะท้อนมาที่ดวงจันทร์นั่นเอง เราก็เลยสามารถมองเห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ที่เป็นสีเหลืองนวลได้นะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วดวงจันทร์เนี่ยเขาไม่มีแสงสว่างในตัวเองเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ดวงดาวนะคะ ดวงดาวเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นรูปร่างกลมนะคะ เหมือนกับดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นั่นเอง เราสามารถมองเห็นดวงดาวระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางคืนได้นะคะ ก็เพราะว่าดาวบางดวงเนี่ยเขาเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง บางดวงนะคะเขาก็เป็นดาวฤกษ์ที่ไม่มีแสงสว่างเนาะ แต่ว่าที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ก็เกิดมาจากแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ที่เขามาสะท้อนเหมือนกันนะคะเด็กๆ ดวงดาวเนี่ย ไม่ใช่แค่เราจะมองเห็นได้ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ แต่ดวงดาวเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ในช่วงเวลา กลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะเด็กๆที่ช่วงเวลากลางวันที่เรามองไม่เห็นเขาเนี่ยก็เพราะว่ามีแสงจากดวงอาทิตย์นะคะมากลบเขานั่นเอง เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ในเรื่องดาวบนท้องฟ้ากันนะคะเด็กๆดาวนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะลูกเป็นทรงกลมพบได้ในท้องฟ้านะคะซึ่งดาวแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะนี่ก็คือการสรุปความรู้ในเรื่องดาวบนท้องฟ้านะคะด้วยใจความง่ายๆสั้นๆแล้วก็เข้าใจง่ายเลยนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนความรู้กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะลูกนะ ต่อมาค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้นะคะในหัวข้อการเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนกันบ้างนะคะซึ่งหัวข้อนี้นะคะก็จะอยู่ในบทที่2เรื่องดาวบนท้องฟ้าของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงเวลากลางคืนแล้วก็กลางวันเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เขาบอกว่าสัญลักษณ์ทางธรรมชาตินะคะที่แสดงถึงช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ย นั่นก็คือดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าในช่วงเวลากลางวันนะคะหรือว่าตอนเช้าของเราจนถึง เที่ยงวันเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นั่นก็คือดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์เขาก็จะขึ้นอยู่บนท้องฟ้าเนาะแล้วก็ส่องแสงสว่างมาบนพื้นโลกของเรานะคะ ส่วนในช่วงเวลากลางคืนนะคะเด็กๆดวงอาทิตย์เขาก็ จะเลือนหายไปเนาะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ทางธรรมชาติที่ขึ้นมาแทนนะคะนั่นก็คือดวงจันทร์นั่นเองนะคะเวลาที่ดวงจันทร์ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าช่วงเวลานั้นนะคะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เด็กๆคะช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะเกิดมาจากการที่โลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนั่นเองค่ะในขณะเดียวกันนะคะเด็กๆโลกของเราเนี่ยเขาก็หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะเป็นเวลา 365 วันหรือว่า 1 ปีของเรานั่นเองนะคะขณะที่โลกหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยด้านที่เขาหันเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะส่วนด้านที่เขาไม่ได้หันเข้าหาดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาส่วนนี้นะคะเด็กๆเป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆเลยนะคะในการเกิดเป็นช่วงเวลากลางวันและกลางคืนเนาะซึ่งคุณแนทนะคะก็จะออกในข้อสอบด้วยนะคะดังนั้นนักเรียนไปทบทวนความรู้นะคะแล้วก็ไปทำความเข้าใจกันมาให้เรียบร้อยนะคะว่า ช่วงเวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพตัวอย่างนะคะ การเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะลูก ด้านนี้ของโลกของเรานะคะ จะเป็นช่วงเวลากลางวัน ทำไมถึงเป็นช่วงเวลากลางวันลูก เพราะอะไรคะ เพราะว่าโลกของเรานะคะในด้านนี้ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ มาสะท้อนตรงพื้นโลกของเราตรงนี้ ดังนั้นนะคะ เวลาที่โลกของเราหมุนรอบตัวเองเนี่ย ด้านที่อยู่โดนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ สะท้อนมาเขาก็เลยเกิดเป็นช่วงเวลากลางวันค่ะเด็กๆ ส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ย เวลาที่โลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเองเนาะ ด้านตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็จะไม่โดนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ สะท้อนมา มันก็เลยกลายเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ยากเลยเนาะ การเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ โลกของเรานะคะ เขาก็จะหมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ลูกนะคะ ด้านที่โดนแสงจากดวงอาทิตย์นั่นก็คือช่วงเวลากลางวันนะคะ ด้านที่ตรงข้ามกับแสงจากดวงอาทิตย์เขาก็จะเป็นในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ในเวลากลางวันนะคะ จะมีดวงอาทิตย์เสมอ ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ให้แสงสว่างนะคะ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะทำให้โลกของเราอบอุ่นค่ะ และเมื่อถึงตอนกลางคืนนะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะหายไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการสรุปความรู้ในช่วงเวลากลางวันนะคะเด็กๆ ส่วนในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ตก เราก็จะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวแทนค่ะ อากาศนะคะก็จะเย็นลงเนื่องจากไม่มีความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ เห็นไหมคะเด็กๆ เป็นการสรุปความรู้ง่ายๆเลยนะคะ และก็ทำให้เราเข้าใจง่ายด้วยนะคะ เป็นการสรุปความรู้ในช่วงเวลากลางวันและก็กลางคืน อันนี้นะคะคุณแม่อยากให้เด็กๆเนี่ยไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ทบทวนความรู้กันให้มากๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่ออกข้อสอบเนี่ยนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะ ระหว่างช่วงเวลากลางวันแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนเนาะ ต่อมาค่ะเด็กๆก็จะเป็นการสรุปความรู้นะคะ ในเรื่องการเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ กลางวันและกลางคืนนะคะ เกิดจากการที่โลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองนะคะ ขณะที่โลกของเราเนี่ยกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ด้านที่หันรับแสงจากดวงอาทิตย์ ก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ก็จะเป็นในช่วงเวลากลางคืนนะคะ นี่ก็คือการสรุปความรู้ในเรื่องการเกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้สรุปความรู้นะคะในหน่วยที่ 4 เรื่องโลกและท้องฟ้าของเรากันไปแล้ว คุณแอฟหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้คุณแอฟรวบรวมความรู้นะคะ ตั้งแต่บทที่ 1 เรื่องหินเลยนะคะ จนถึงบทที่ 2 เรื่องดาวบนท้องฟ้านะคะ จะเป็นการสรุปความรู้นะคะ แบบสั้นๆ ง่ายๆ แต่ว่าได้ใจความนั่นเอง เด็กๆก็อย่าลืมไปทบทวนความรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบปลายภาคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณแนทลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.